สวัสดีครับมื้อนี้มาพอกับพ่อตู้นิจคือเก่าเด้อมื้อนี้พาเลาะดงเลาะป่า หนีจากโควิดในเมืองเข้าป่าเข้าดง มื้อนี้เฮาสิพาไป สวน ผู้ใดนั้นก็ คอยติดตามกันเบิ่งเดี๋ยวเฮานำก้นเพิ่นไปเลย ผู้ตัวนี้ขี่รถไว้เนาะไปเนาะ นำกับว่าท่านหาแล้วเป็นหยังเนาะ นี่เขาก็มาฮอด หน้าเพิ่นแล้ว พ่อตู้โฮม <laughs> หรือพ่อใหญ่โฮม <laughs> พ่อใหญ่โฮมเดี๋ยวมา เบิ่งอัน ถ่านเพิ่นบักหลายเลย เพิ่นตุนไว้
ทุ่งนา
เจ้าของอันสวนเพิ่นมาเบิ่ง มื้อนี้มาเบิ่งถ่านนำเพิ่น
สาปูสาปลา
สาปูสาปลาเพิ่นโอ้เศรษฐกิจพอเพียง
งัว
ใส่ของไว้ใส่
เรียกของงัว
พี่น่ะ
งัวผูกในป่ายาง
โอ้เพิ่นน่ะงัวเพิ่นเดี๋ยวจักหน่อยเบิ่งงัวงามเพิ่น
ปลา
เอาไปเบิ่งสาปลาเพิ่นบัดนี้ โอ้พ่อตู้โฮม เพิ่นบ่แม่นคนนั่น บึงกาฬเด้อเพิ่นเป็นคนอุดรธานีพุ่นเด้ เพิ่นมาปักหลัก ปักฐานอยู่พี้ เพิ่นได้ลูกได้เมียแล้วเพิ่นก็มาอยู่พี้เลย อันนี้ก็คือ โอ้ย บ่อน้ำ เอาบักรถไถเลยบ่พี่นี่
รถไถฟัน
อันนี้ก็คือฮาเลมเพิ่น เพิ่นนอนอยู่พี้เลยเนี่ย บ่เข้าบ้านเข้าซองเลยเพิ่นบักหลังงามก็บ่ไปอยู่ เพิ่นมักจังซี่ ชีวิตเพิ่น บางเทื่อก็มี
อยู่ทุ่งนา
อ้อแอะมาหาเพิ่น <laughs> นั่น มีฮอดสระปลาบัดนี้
พุ่นตาใหญ่ เอิด ตัวใหญ่อยู่ทางพุ่น โอ้ยขาด้วยพุ่น
บ่อึดบ่อยากมันบ่พี่
หัวอึด
แนวอยู่แนวกินนี่มันบ่
อันนี้กบเขียด มัก คน อึดบ่ได้ซื้อ
อันนี้ต้นหยังนี่
ลำไย
ลำไย
เงาะ
มะเฟืองมะไฟเด้
ตอง
นี่ข่าตะไคร้ ปลูก
บ่มี
ในสระ
เอาไหม
ไอ้ริมสระ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งสายใหญ่พุ่นเนาะ
มะเงาะได้นี่เนาะ
เงาะ
โอ้ใกล้สิได้กินหมากกันตัวนี้
โอ้ยกินแล้วได้กินแล้ว
ห่วย
ได้กินแล้วปลูกปีแรกได้กินเลย ปีแรกได้4 โล
<laughs> ของ
<laughs> ปีกายได้4 โลนี่
ผมมาลิ้นจี่ได้4หน่วย
ได้4 โล
มัก
ปีนี้มันแรงมันล้นเบิดตัวนี่
อันปุยฟุยนั่นบ่นี่
ปุ้ยไฟ
ปุยไฟ
สุดปุ้ยไฟ พุ่นละ หน้าเขา กูสายใหญ่ ปูปลาเรียบ เอื้อ
เฮ้ยไปเบิ่งตาท่านเนี่ยบัดนี้
พุ่นเอา น้ำเจ้าเขา น้ำเสียว
โอ้ อุปกรณ์
ต้น
เพิ่นอันนี้
สักครู่
บ่เป็นหยังนี่ตำรวจก็บ่จับเพราะว่ามันเครื่องน้อย มันเป็นเครื่องใหญ่ เด้อ เตาถ่านเพิ่น เผา ออกเสียบ่ ได้หลายปานใดหรอกเพราะว่ามันบ่แม่นโรงงานใหญ่
เตาน้อยเตาไส้
เขาเผาพออยู่พอกิน สามอันสามสอบสี่สอบแต่ว่าหาก เผาอยู่เรื่อยก็ได้หลาย ถ้าเหลือก็เพิ่นก็เอาไปขาย ถ้าบ่นั่นก็เอาแจกผู้สาวเพิ่นว่า
แจกสาวแล้วสาวมาเอา
ผู้สาวผู้ใดอยากได้เด้อติดต่อมาได้เลย
ไม่ห้างแม่ใหม่ให้ฟรี
ยังก็ฟรี ไม่ห่างแม่ใหม่ดิ
ไม่ห้างแม่ใหม่ให้ได้ฟรี มาเอาเอง
ไม้ซุมนี่ก็อยู่บ่ได้เอา มาใส่ดอกในสวนเพิ่นนี่ละ มองป้ายงป้ายางป้าหยังเพิ่นที่มันหกมันหยังมันก็
ตัดเอา
เล็มออก ตัดออกเล็มออก แต่ว่าเพิ่นน่ะเฮ็ดดู
บ่อยู่ซื่อๆแหละ
เพิ่นบ่อยู่ซื่อได้อพ่อตู้นี่พ่อใหญ่นี่
ผู้สาวไม่แวะก็แจก
<laughs>
ผู้ละ3 สอบ4 สอบไปเอาไปใส่
นั่นละนั่นละ
<laughs> พวกใครได้ขายดอก <laughs> เผาให้เผาผู้สาว บ่มีเมียได้อยู่ผู้เดียวเนาะ
เพิ่นโสดเพิ่นว่า มาอยู่พี่เพิ่นโสดแต่ว่าอยู่เฮือนเพิ่นบ่โสดบ่เป็นหยังเมียเพิ่นใจดี
สบาย อยากกินยังได้กินอยู่นี่อยากกินหนูได้กิน
เออ บ่แม่นอีหนูบ่พี่
บ่หนูเอานี่ไล่เอาอยู่นี่เมื่อคืนนี่
เอ้ย
นี่อยู่นี่ เป็นบ่หมาพานพุ่น
ใช่
เปรี้ยว เร็ว นี่หมาพานเห็นไหมนี่มาเร็ว เขาใส่
<laughs>
เออ เขาใส่เอ้ยเร็วเขาใส่เร็ว
แน่นอนเลยวะ
นั่นเห็นบ่น่ะหมาพานน่ะ
โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้
เขาใส่เขาใส่เร็วลูกเร็ว
หัวจะ
เปรี้ยวมากินนม เร็วเขาใส่เร็ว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 
เร็วบักเขาไส้บักหยังก็
เขาใส่นี่เขาใส่
โอ้แน่นอนแน่นอน
เปรี้ยวอีทั้งหลังแม่มัน นี่ละมาพานแหละอยากกินหนูสั่ง
<laughs>
ได้เบิด ตามไปสั่งได้นี่ อยากกินหนูเดี๋ยวเอาไปให้ อยากกินนกเอาให้
โอ้
ของป่ามีเยอะแยะ ได้ปะคุณแนว ตามสั่งเลยใบสั่งได้นี่
อืม
อยากกินนกทุมเดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวเปิดเทปข้าวเดียว
บักนี่มันชื่ออะไร
ในอีเปรี้ยว
เปรี้ยวบ่
ที่บักเขาไส้
โอ้นี่ค่าหันศพบ่นี่ <laughs> บ่แม่นบ่แม่นอันนี้เป็นหมาและสุนัขพาน
<laughs> มาพานแล้วดิ พานอย่างเดียวได้นี่โอ้สุดยอดได้นี่
อืม
ดำ
แต่มีอีกบ่นี่
ว้าย
ถามมันเพิ่นอยู่ว่าหมากัดบ่กัดเพิ่นว่าโอ้ย
เห็นนะ ดำ ที่แปดตัว โอ้สีที่กัน เอาหน่อย
บัดนี้เพิ่นก็พามาเบิ่งงัวงามเพิ่นบัด มีชื่อบ่ล่ะอันพ่อใหญ่ มีชื่อบ่
อันนี้ดาวกระจายพุ่นยืนเทเลยอยู่
ใจ
พุ่นอีดาวกระจายอยู่ข้าง อีนี่อีสายฟ้านี่
ใจ
อีดำมัน
โอ้ โอ้มีชื่อ <laughs>
อีนี่อีงมง่ายนี่ นี่ตัวนี้งมง่ายนี่
ใจเอ้
นี่
นี่
นอนอยู่นี่ กำลังมีลูกนี่เสื่องแล้วนี่
ใจนี่
เสื่องแล้ว3,000นี่
ว่าตัวซ้ำนี่มันแพงบ่นี่
ไหน
นี่
30,000กว่าครับ
โอ
30,000 แล้วตัวนี้
้ โอ้โอ้โอ้คือมีต่อ
แม่น ต่อหลายพวด
เอามาบ่ตอดงัวบ่
บ่มากินไม่วันน้ำงัว
อ๋อ
งัวผมผูกเลยเบิ้งรถเบิ้งให้เจ้าเลยนี่ประเภทผูกไม่มีการคอ
<laughs>
นี่เขาว่าจะจงมา
มันฉลาด
<laughs> มีคนเห็นบ่เห็นมันเห็นบ่นี่ว่าซั่น
เอา อีนี่เด้อีนี่ชื่อว่าไดเนี่ย
ไอ้เตี้ยนั่น
นี่ ฮะ
เตี้ย
อีเตี้ย
งัวจี้งัวจี้ดอกขนาด
โอ้บ่แม่นงัวพันธุ์บ่
งัวพันงัวจี้นี่ อันลูกมันทางหลังอ่ะนะ
เอ๊ะ
อันนี้ น้อยๆอันลูกมันทางหลังอ่ะนะ
น่ารัก
เออแล้วละลูกมันเลย
นั่น มาเล่น
อีดาว
ยาวกระจาย
นั่นเราซื้อมา 35,000 น่ะ
โอ้
แม่ละ 35,000 ขายอยู่ 40,000 น่ะเอารถ
ผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อ งัวเพิ่น
ว่าน้ำ
แต่พิเศษสุดผู้สาวแม่ห้างแม่ไม้ <laughs> เครื่องราคา
<laughs>
อาจจะฟรีก็ได้เพิ่นว่า <laughs>
แม่นี่ก็มีแล้วแม่นี่ก็มีแล้ว
โอ้
มีลูกวัด เสื่องวัดสุโตแล้วนี่
เอาพ่อพันธุ์มันอยู่ไสบัด
ผมเสื่องไอ้เดี๋ยวนี้ได้เสื่องไอ้น้ำเสีย
โอ้ย
เพราะว่าเขาห้ามเกินกันใหญ่ง่วง มันขึ้นที่นี่ก็เสื่องน้ำเสีย 3,000 เอา บอก ไปเลยไง นี่ใช่ นี่เรา
ตาหนึ่งตาละ 3,000 พุ่นนะ
ฮะ
ตาละ 3,000 พุ่นบ่
ครับ 1,500 มี 2,500 มี 3,000 มี
แล้วแต่ไอ้
แล้วแต่เขาเสียเรียกเอามันไง ผมมันปศุสัตว์น่ะ
บักอันนี้ก็อุบลน่ะแม่บักอันนี้
เจ๊บ่อย สหรัฐ นี่เอิ้นจากจุมานี่
<laughs>
ทำในป่าอย่างนี้สบายเว้ยอยากเฮ็ดแบบคนไงเฮ็ด
เพิ่นแนะนำว่า
เป็น นี่วิธีการ ปลูกงัวในป่ายาง
มันบ่คล่องเลยแม่นบ่
ไปนั่งบ่ของ มันคล่องแล้วมันบ่คล่องแล้วมันจะไปคล่องได้ มือละลักเวิดมือขยางามนี่
เขาเรียกว่าที่ว่างัววัวพันหลัก
นี่
บ่พันแม่นบ่
ใครอยากได้สูตรมาเบิ่งรอดนี่เบิ่งละสูตรนี่ นี่เขาเอิ้นเจ้าจุงมา มาจากฝั่งลาวนี่
ว้ายน่ารัก เดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย <laughs> ซื้อว่างใดตัวซื้อว่างใดเวลาอีหลานี่
นี่แกะตัวนั้น
ฮะ
แกะ
โอ้คือหูใช่ปะ
โอ้ นี่ละแม่ลูกนี่ละที่ขายนี่ มาเอา อยากได้ 30,000 32,000นี่กับอีแกะนี่
งามงาม งามงาม มาฮอดส่ำนี้พ่อตู้นิจกะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ มัก กดไลค์ ถูกใจกดติดตามกดแชร์ให้พ่อตู้นิจเด้อขอบคุณครับบ๊ายบาย